เนาะ ตรงดากงัวเห็นบ่ มาเบิ่งใกล้ๆ เร็ว
ลูกของ
ไปเบิ่งใกล้ๆ บ่
อันนั้น
ไปเบิ่งนำยายสีไป ไปเบิ่งบ่ บ่ ลุงเสยเฮ็ดให้งัวได้ลูกตัวแม่
ลูกงัวแม่นะ
ครับ
ลูกงัวแม่ เสยอุ่น เลี้ยง
ครับ นี่ มื้อนี้ไอ้อุ่นจะพามาเบิ่งเขาผสมงัว ไป ใช้ตัวใดสิผสม สิให้ลุงเบิ่งแหน่ อ่ะ ย่างให้เบิ่งให้ นี่ครับ สิผสมงัวตัวสีดำๆ นี่ผสมหลอดนะครับ มา ไปเบิ่งวะ ไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งงัวมันจะถ้วย พูด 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 มันโค้งเขาอยู่พู้น
ขึ้นไหนอีกเดี๋ยวนี้
มันไปขึ้นโค้งเขาหมดเลยเนาะ มันไล่โซ่งคนหนึ่งเลย พูดเห็นเนาะ พูด พูดไปพูด
นี่ เฮ็ดคอกนะครับ
แต่เช้าๆ ล่ะ
ไอ้อุ่นเฮ็ดเป็นเนาะ ฮะ
บ่
บ่ โอ้ นี่ มัดแน่นนะ ฮะ อย่าไปกดมั่วดิล่ะเนาะ นี่นะครับ ผสมตัวนี้ ออกมาอุ่นเฮา ย่างมาพี่ มาชมดูใกล้ๆ ลากงัวเข้ามาเซิงครับ
ไป ดี ทั้งไป
มาอีกหน่อยหนึ่ง
ขี้แตกเลย
เดี๋ยวเขามันขี้ใส่ถังนี่ ขี้ก่อน มันบ่ดี มันว่าให้ไปลองยกออก พอดีมัด
พุ่นไปลวง พุ่นสิจกหลวง
ขึ้นมาเบิ่งถ้าผู้ใดเขาชวนจก มันสิจกว่าหีว่ะ บ่นะ
เราไปเบิ่งคนจกหีงัวมาทางพี่ นี่นะ
ไอ้ตัว 31 ของมันบ่เสย
ครับ เดี๋ยวงัวเขา
จำได้ดิ
บ่
แต่บ่ติดรอบนี้ก็อีกรอบนึง
อันนี้รอบสองบ่นี่
ฮะ
มันขึ้นสองรอบเนาะ
บ่ต้องเกี่ยวในเฮือนทั้งเบิดก่อน เป็นมาเกี่ยวนี่ เอาไว้ก่อน
แต่ว่าหีมันบวมแฮง
อ้าว ไออุ่นตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ เป็นจั่งใด ไปจกมึงไว้
บ่
จกขี้งัววะ
บ่
ไม่ไงจกไป ไปมาดมมึงขี้มันเหม็น ไป มึงเถอะว่ากูจะร้องว่าอะไรจกดากงัว มึงเห็นบ่น่ะ
นี่นะครับ ไออุ่น
แล่นไปผู้ใดมีแต่ขึ้นภาพ
มารอชมการผสมพันธุ์วัวนะครับ แบบนี่ อู้ เข็มอย่าง
มันขึ้นเบิดมื้อ นี่มันขึ้นเบิดมื้อเลย
มึงหมอ
บ่ได้ปล่อยออก
บ่ได้ว่าพยาบาล มึงว่าพยาบาลจกดากงัวไอ้บ่
เดี๋ยว
คือเสือกย้อนแต่
จับเข้า จับเข้า อันนั้นปล่อยมันดึงกันออกเลย ปล่อย
อันดึงเสือกเขาตึงอะ ดึงเขาไหม
เราได้แล้ว เราจกได้แล้ว พุ่นมันบ่ดิ้นแล้วพุ่น ดิ้นอยู่ คือเขาอยู่
อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้น
นี่เนี่ยนะ มึงดาวทำไงนี่
ดิ้นได้ก็บ่หลุด
เขาทำเนาะ เอาเด้อบักหลา
คือเก็บพันเด้ ของส้ม
นี่ก็เฮ็ดคือบ่เคยผสมเลยโถ่เว้ย
บ่เคยพ้อเนาะ เอ้ย คือบ่เคยพ้อเนาะ
พ้อเจ้าของจริงบ่
เปิดบ่ใหญ่มื้อนี้ลูกๆ เปิดดีบ่
แล้วเหรอนี่ล่ะ คือสิโค้งเขาเสืออยู่
จังหวะ
เขาบ่รู้มันก็แล้วเหรอนี่ล่ะ ธรรมดามันแขนเป๊กอยู่นี่ก็มันถึงแห้งมัน นี่เราสร้างหมู่มันตัวเจ้าของเนี่ย
ก็มันสิได้มาเฮ็ด
มันอวยลง มันอวยแล้วก็นำมันโหลดมันติดพอดีตัวเนาะ
เปิดดีเหรอ เพราะมันเปิดพอดี
เดี๋ยวคนมาอีกรอบนึงเด้อ
กินแม่งหนัง
ฮะ
นี่
เพิ่นเด้ เพิ่นจก
หีงัว เห็นบ่ คนเนาะ จกดากงัวเห็นบ่ มาเบิ่งใกล้ๆ เร็ว
ลูกของ
ไปเบิ่งใกล้ๆ วะ
อันนั้น
ไปเบิ่งนำยายสีไป ไปเบิ่งบ่ บ่นะ
มันจะกินนะ
บ่ก็เบิ่งอยู่นี่แหละ
เออ บัว
เออ
มาทะดอ
เดี๋ยวมาทะดอ
ทำไมต้องหูเขาอะ
โอ้ย
เรียบร้อย
เดี๋ยวนี้ตัวเมียนี่ไง เอาตัวเมียซะเลย
แล้ว
แม่
เออ บักเค 31 มันได้ตัวแม่อยู่ดอก 31
เรียบร้อย
ข่อยไปเทิง หมู่เขาว่าเทิงนี่ตัวผู้ ข่อยไปเทิงยามใดได้ตัวแม่
นั่นแหละ งัวกับหมามันตัวแม่
เอ้า มันลงแล้วล่ะ ป่วยแล้ว อาบน้ำสิเปียกเลย ตัวเจ้าของตัวนี้ ตัวเจ้าของว่ามันขึ้นแฮงอยู่ตัว
น้ำเย็นบ่ได้เตรียมเลยว่า
บ่ได้เตรียม บ่จังไปเอามาหดเอาทีหลัง
มือตบตบ เอามือตบ ตบหลังมันนะ เคาะ เคาะ เออ
น้ำแข็งนี่ได้ตัวแม่แท้เด้
แม่นบ่
ทุบไข่เขาน่ะนะ
เฮ้ย อีหลีเด้ มันค่อยไปเฮ็ดเลย มันเห็นบ่ ของบักไอ้ ของบักลิ้นน่ะ 31 31 ออกมาตัวแม่เลย หมู่เขาว่าผู้ใดก็ว่าเจ้าสิออกตัวผู้ ออกตัวแม่เลย
นี่ก็ตัวแม่นั่นละ มันออกตัวผู้แล้ว
เอาน้ำแข็งมาราดเนี่ยเด้อ เอามาทีหลังอะไรดอก มันยังมาผูกไว้ มาราดนี่ สาดมันจังน้อยมันเย็น ยามมื้อแลงมันนี่
โอ้ย มีเงินบ่ 10 บาทตัวนี้
น้ำแข็ง น้ำแข็งแช่น้ำมาสาด ให้มันได้ลูกตัวแม่ ไปไอ้อุ่น เข้าไปเบิ่ง มึงไอ้อุ่นยืนอยู่นะครับ ไอ้อุ่น <laughs> เป็นจั่งใด ไปลองมึงจกเบิ่งบ่
บ่
บ่ เรียบร้อยนะครับ การผสมพันธุ์
ออกมันเดียว เขาคนไปเมื่อ
เรียบร้อย รอผล ที่ติดหรือไม่ติด ก็รอลุ้นที่ได้ตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ นี่ ตอนนี้มีงัวอยู่ 10 ตัวนะครับทั้งหมด นี่ นี่ อันนี้งัวผมนี่ สองตัวเมียลูก ให้งัวไอ้อุ่นตัวใดงัวไอ้อุ่น
นี่
โอ้ นี่งัวของผมตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ โอ้ โอ้
เจ็บ
พุ่นอีกสองตัวพุ่น งัวผม นี่ โอ้ น้ำแข็งมาแล้ว น้ำแข็งมาแล้ว รวดเร็วทันใจ เออ ระวัง ระวัง
จับบ่ได้เลย
เออ จับบ่ได้เลย
เขียนใส่ใบเก่าเด้อ 18
อีกนี่ อยากกินนม
เออ อยากจับบ่ เอาไปจับมัน
อยากกินนม
อยากขี่ ทั่วไถลูกเสือพาขี่ไปแล้ว ตัวใดล่ะขี่ได้ โอ้ย ตัวนี้ขี่บ่ได้ ไปไกล ไถลุงเสือพาขี่เดี๋ยว ไถลุงเสือเอาน้ำแข็งราดกัน
ทุบไข่
เขียนใหม่เลย คลอด 18 กรกฎาคม คลอด
18 เนาะ
เออ 18 กรกฎาคม
ไป 6 มื้อ
สูตรตัวแม่ สูตรลูกเมีย
น้ำเด้อ ครับ เอาไอ้เขียนใส่ใบเก่าเด้อ 18 กรกฎาคมเด้อ
ได้ครับ โอเคครับ
เขียนหน่อย มันเป็นสูตรทุบไข่ครับ
สูตรหยัง
ไข่บ่มี นี่เป็นก่อน นี่เป็นแห้ง
สูตร
สูตรเอาตัว
เคล็ดลับเอาตัวเมีย
ตัวเมีย
ลูกออกมาเป็นตัวเมียเลยครับ 3 ต่อ 1 นี่
อาบน้ำก่อนละ อาบน้ำ
เคล็ดลับเลย เคล็ดลับ เขาเอิ้นว่าการผสมหยังก็เสย
สมเทียม
สมเทียม สมหลอดวะ
ตัวเมีย ตัวเมียเด้อ เด้อ ครับ
ตบหลังมันนำเสย ตบ เออ
เดี๋ยวตัวแม่ล่ะ เดี๋ยวตัวแม่ขึ้น ตัวแม่แค่หายแล้ว
ฮะ น้องเสยเฮ็ดให้งัวได้ลูกตัวแม่
ลูกงัวแม่นะ
ครับ
ลูกงัวแม่ เสยอุ่น เลี้ยงงัวแม่
เขาใส่หลายปานใดล่ะเสย มันสิ
เบิดนี่เลย เทใส่เลย เทใส่เลย อาบมัน
เพราะว่าตบหลังมันเนี่ยมันจะ
ใส่หัวมัน
เฮ้ย เฮ้ย ถอยมาอุ่นเฮา มันหนาวแฮงแล้ว เอาให้มันสั่นเลย
มันกะเทเทื่อเดียวโลด ลิโตน
มันเป็นสูตรเขาเนาะ
นี่ สูตร
สูตร
เอาลูกตัวแม่
หมองอนี่ หมองอ ให้เครดิตอาจารย์หมองอ
นี่ <laughs> เฮ็ดหยัง ฮะ พูดให้ยายสีพาไปขี่ไป
ไปไส
ขี่งัวน่ะ
ขี่งัวไส ขี่นี่น่ะ
จักแล้วตัวใดมันขี่ได้บ่ฮู้นำแหละ ไปแล้วครับ ไออุ่นจะไปขี่งัวโชว์นะครับ อยากขี่งัวนะครับ อีหมู อีหมูนะครับ ขี่หมู
คือบ่หยุดว่ะ ทำไมมันซ้ำไปอุ่นเลย
เด้อ ติดเลย ติด
ปกติมันอยู่ดีเลย ให้จับอย่างนี้เลย บ่ต้องขี่ดอก งัวจะมาขี่เด้อ มันจะมาขี่ ต้องขี่ของเด้อ
ไป
มันบ่คือบอกว่าหลุด
มื้อนี้บ่ได้ขี่ มื้อใหม่ขี่ ไป บ๊ายบาย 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 เออ